สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พศ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง พศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรอยุธยาในยุคปลายสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระองค์ทรงครองราชย์เป็นเวลา สามสิบสอง ปี พศ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด รัชสมัยของพระองค์ถือเป็นยุคทองแห่งความรุ่งเรืองทางด้านการทูต การค้า และวรรณกรรมของอยุธยา พระราชประวัติเบื้องต้น พระราชสมภพ วันจันทร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ณ กรุงศรีอยุธยา พระราชบิดาและพระราชมารดา เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าปราสาททองกับพระราชเทวี บางตำรากล่าวถึงความมหัศจรรย์ตอนประสูติว่ามีผู้เห็นเป็นสี่กรชั่วขณะ ก่อนจะกลับเป็นสองกร จึงได้พระนามว่านารายณ์ ซึ่งเป็นพระนามของเทพเจ้าในศาสนาฮินดู การศึกษา ทรงได้รับการศึกษาจากพระอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญหลายท่าน เช่น พระโหราธิบดี พระอาจารย์พรหม พระพิมลธรรม และสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ การขึ้นครองราชย์ ภายหลังการสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระองค์ทรงร่วมกับพระเพทาราชา และเจ้าพระยาโกษาธิบดี เหล็ก ทำการชิงราชสมบัติจากขุนนาง และเชื้อพระวงศ์ผู้มีอำนาจ จนกระทั่งขึ้นครองราชย์ในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า พระราชกรณียกิจที่สำคัญ ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการทูต สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงมีนโยบายการทูตที่เปิดกว้างและชาญฉลาด เพื่อรักษาเอกราช และถ่วงดุลอำนาจระหว่างชาติมหาอำนาจตะวันตกในยุคนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคานอำนาจกับฮอลลันดา เนเธอร์แลนด์ การเจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศส ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่สุด ทรงส่งคณะราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ แห่งฝรั่งเศสหลายครั้ง เช่น คณะราชทูตนำโดยออกพระวิสุทธิสุนทร ปาน ในปีพศ สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นที่กล่าวขานไปทั่วยุโรป ส่งต้อนรับคณะราชทูตฝรั่งเศสที่เข้ามาในอยุธยา การติดต่อกับนานาชาติ ทรงส่งเสริมการค้าและสานสัมพันธ์กับหลายประเทศ เช่น เปอร์เซีย อิหร่าน อังกฤษ ฮอลลันดา จีน และอินเดีย ทำให้อยุธยาเป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างโลกตะวันออกและตะวันตก การรับเอาวิทยาการตะวันตกมาใช้ในราชอาณาจักร เช่น การสร้างป้อมปืน เช่นป้อมที่บางกอก ระบบน้ำประปา ที่ลพบุรี ดาราศาสตร์ และการแพทย์แบบตะวันตก ด้านการทหารและการป้องกันประเทศ การขยายอาณาจักร ทรงนำทัพไปทำสงครามเพื่อขยายและรักษาพระราชอาณาเขต โดยเฉพาะการทำศึกกับพม่า เพื่อชิงเมืองต่างๆคืนมา เช่น เชียงใหม่ มอตมะ ซิเรียม ย่างกุ้ง และหงสาวดี การสร้างเมืองลพบุรี โปรดเกล้าให้สร้างพระนารายณ์ราชนิเวศ และสถาปนาเมืองลพบุรีให้เป็นราชธานีแห่งที่สองในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบหก เพื่อใช้เป็นที่ประทับว่าราชการและรับรองแขกเมือง โดยเฉพาะยาวยุโรป ด้านวรรณกรรมและศิลปวัฒนธรรม รัชสมัยของพระองค์ถือเป็นยุคที่วรรณคดีและศิลปะเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด มีผลงานสำคัญเกิดขึ้นมากมาย เช่น พระราชนิพนธ์ ทรงพระราชนิพนธ์บทประพันธ์เอง เช่น สมุทโคตคำฉันท์ ทรงพระราชนิพนธ์ต่อจากสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง และสมเด็จพระพันรัตนะ วรรณกรรมสำคัญ จินดามณี แบบเรียนภาษาไทยเล่มแรกโดยพระโหราธิบดี คำฉันดุษฎีสังเวย และโคงชลอพระพุทธไสยชาติ การเสด็จสวรรคตและการสิ้นสุดรัชสมัย เหตุการณ์สำคัญก่อนสวรรคต ช่วงปลายรัชกาลมีความขัดแย้งภายในราชสำนัก เกี่ยวกับอิทธิพลของชาวต่างชาติ โดยเฉพาะคอนสแตนตินฟอลคอน เจ้าพระยาวิชาเยน ขุนนางชาวกรีก ที่เข้ารับราชการและมีอำนาจสูง ความขัดแย้งนี้ได้นำไปสู่การปฏิวัติ โดยมีพระเพทาราชาเป็นแกนนำ การเสด็จสวรรคต สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงพระประชวรหนัก และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันสองร้อยสามสิบแปด ณ พระที่นั่งสุทธาสวรรค์ ภายในพระนารายณ์ราชนิเวศ จังหวัดลพบุรี สิริพระชนมพรรษา ห้าสิบหก พรรษา หลังการสวรรคต พระเพทาราชาได้ขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง และได้ยุติบทบาทของชาวตะวันตกในราชสำนักหลงอย่างมาก สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงเป็นที่ยกย่องในฐานะพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระปรีชาสามารถในการปกครองประเทศชาติ และนำพาอยุธยาไปสู่ความรุ่งเรืองทั้งในประเทศและบนเวทีโลก
หนึ่ง พระราโชบายทางการค้าและเศรษฐกิจ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงตระหนักถึงความสำคัญของการค้าขายระหว่างประเทศ ในการสร้างความมั่งคั่งและความเข้มแข็งให้กับอาณาจักร ศูนย์กลางการค้า กรุงศรีอยุธยาในรัชสมัยของพระองค์ กลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพ่อค้าจากหลากหลายชาติ เดินทางเข้ามาค้าขายจำนวนมาก ทั้งชาวตะวันตก ฮอลันดา อังกฤษ ฝรั่งเศส โปรตุเกส และชาวตะวันออก เปอร์เซีย อินเดีย จีน ญี่ปุ่น อาหรับ การค้าสำเภาหลวง ทรงส่งเสริมและควบคุมการค้าโดยตรง ผ่านระบบการค้าสำเภาหลวง โดยใช้คนจีนเดินเรือนำสินค้าของไทย เช่น ดีบุก ไม้หอม ไปค้าขายกับต่างประเทศ เช่น ญี่ปุ่น การถ่วงดุลอำนาจทางเศรษฐกิจ เนื่องจากบริษัทอินเดียตะวันออกของฮอลันดา หรือ วี โอ ซี มีอิทธิพลทางการค้าสูง และพยายามผูกขาดสินค้าบางชนิด เช่น ดีบุก พระองค์จึงทรงมีพระราโชบายในการดึงชาติตะวันตกอื่น ๆ โดยเฉพาะฝรั่งเศสและอังกฤษเข้ามาค้าขาย เพื่อถ่วงดุลอำนาจกับฮอลันดา สอง. ความขัดแย้งกับฮอลันดา ความสัมพันธ์กับฮอลันดามีความตึงเครียดสูง เนื่องจากฮอลันดาต้องการผูกขาดการค้า การคุกคามทางการค้า ในช่วงต้นรัชกาล พศ สองพันสองร้อยเจ็ด ฮอลันดาถึงขนาดส่งเรือรบมาปิดอ่าวไทย และปิดล้อมปากแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อกดดันให้ไทยยอมทำสนธิสัญญาการค้า และยกสิทธิพิเศษในการผูกขาดสินค้าบางอย่างให้ กุศโลบายแก้ปัญหา เพื่อตอบโต้การคุกคามของฮอลันดา ทรงใช้การทูตกับฝรั่งเศสเพื่อมาคานอำนาจ ทรงสร้างและขยายเมืองลพบุรีให้เป็นเมืองหลวงสำรองที่อยู่ลึกเข้ามาจากอ่าวไทย เพื่อให้ยากต่อการโจมตีทางน้ำโดยเรือรบของฮอลันดา ทรงให้สร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งบริเวณบางกอก ในกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน เพื่อป้องกันทางเข้าออกแม่น้ำเจ้าพระยา สาม. ความก้าวหน้าทางวิทยาการและสถาปัตยกรรม การติดต่อกับต่างชาติ โดยเฉพาะฝรั่งเศสทำให้มีการนำวิทยาการสมัยใหม่มาใช้ ดาราศาสตร์ ทรงสนพระทัยในวิชาดาราศาสตร์ มีการนำเข้ากล้องดูดาวจากยุโรป และให้บาทหลวงฝรั่งเศส สร้างหอดูดาวในพระนารายณ์ราชนิเวศ จังหวัดลพบุรี สถาปัตยกรรมและการช่าง ทรงนำเทคโนโลยีการสร้างป้อมปราการ การก่อสร้างอาคารแบบยุโรป และที่โดดเด่นคือ ระบบท่อประปา เพื่อนำน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ เข้าสู่พระราชวังลพบุรี สี่. เหตุการณ์สำคัญช่วงปลายรัชสมัย การปฏิวัติสยามพศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ช่วงปลายรัชกาล ขณะที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงพระประชวรหนัก ความขัดแย้งที่สะสมมานานระหว่างกลุ่มขุนนางเดิม กับอิทธิพลของชาวต่างชาติได้ปะทุขึ้น นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่
ห้า. พระมเหสีและพระราชโอรสธิดา ข้อมูลเกี่ยวกับพระมเหสีและพระราชโอรสธิดา ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ยังคงเป็นประเด็นที่นักประวัติศาสตร์ถกเถียง และค้นคว้าจากหลายแหล่งข้อมูล ทั้งจากพระราชพงศาวดารไทย และเอกสารต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเกี่ยวกับ สมเด็จพระเจ้าเสือ พระราชธิดา เจ้าฟ้าจุฑามณี หรือกรมหลวงโยธาเทพ เป็นพระราชธิดาที่สำคัญที่สุดของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงมีบทบาทด้านการค้าและอำนาจสูงในรัชสมัยของพระราชบิดา หลังการปฏิวัติพศ สองพันสอง สองร้อยสามสิบเอ็ด พระองค์ทรงถูกยกให้เป็น พระมเหสีฝ่ายซ้ายของสมเด็จพระเพทราชา พระราชโอรสที่ปรากฏชื่อและเป็นประเด็น พระปีหรือหม่อมปี เป็นโอรสบุญธรรมของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงโปรดปรานอย่างมากถึงขนาดจะยกให้สืบราชสมบัติ ซึ่งสร้างความไม่พอใจแก่ขุนนางและพระเพทราชา จึงเป็นหนึ่งในชนวนเหตุของการปฏิวัติ สมเด็จพระเจ้าเสือ หรือสมเด็จพระสรรเพชญที่ แปด เป็นพระมหากษัตริย์องค์ถัดจากสมเด็จพระเพทราชา ประเด็นเรื่องพระราชบิดาที่แท้จริง ยังไม่เป็นที่ยุติในทางประวัติศาสตร์ มีสองแนวคิดหลักคือ เป็นพระโอรสในสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กับพระนางกุสาวดี หรือพระธิดาเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ หรือเป็นพระโอรสในสมเด็จพระเพทราชา ตามบันทึกในพระราชพงศาวดารฉบับต่างๆ หก วรรณคดีและกวีคนสำคัญ รัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีกวีและนักปราชญ์สร้างสรรค์ผลงานอันล้ำค่า ถือเป็นยุคทองของวรรณคดี
เจ็ด สถาปัตยกรรมที่สำคัญณเมืองลพบุรี เมืองลพบุรี หรือเมืองละโว เป็นราชธานีแห่งที่สองที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงให้สร้างและประทับเป็นเวลานาน สถาปัตยกรรมที่นี่จึงมีเอกลักษณ์โดดเด่นของการผสมผสาน ระหว่างศิลปะไทยและตะวันตก พระนารายณ์ราชนิเวศ พระราชวังที่ประทับและว่าราชการที่เมืองลพบุรี ภายในประกอบด้วย พระที่นั่งจันทรพิสาร ท้องพระโรงแบบไทยแท้ ใช้เป็นที่ออกขุนนาง พระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาท ศิลปกรรมแบบไทยผสมฝรั่งเศส มียอดทรงมณฑป เป็นที่เสด็จออกรับคณะราชทูตฝรั่งเศส พระที่นั่งสุทธาสวรรค์ที่ประทับส่วนพระองค์ เป็นที่เสด็จสวรรคต อยู่ในเขตพระราชฐานชั้นใน บ้านหลวงรับราชทูต บ้านวิชัยเยน ที่พักและที่ทำงานของคณะทูตฝรั่งเศส รวมถึงเป็นที่พักของคอนสแตนตินซาลคอม
แปด นโยบายศาสนาและการอุปถัมภ์คริสตศาสนา แม้ว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจะทรงเป็นพุทธมามกะ และทรงทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง เช่น ทรงบูรณะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่ลพบุรี และทรงเชิญพระพุทธสิหิงค์มาประดิษฐานที่อยุธยา แต่พระองค์ทรงมีพระเมตตาและนโยบายที่เปิดกว้างต่อทุกศาสนา การอุปถัมภ์ศาสนาคริสต์ทรงอนุญาตให้คณะมิชชันนารีฝรั่งเศส หรือโรมันคาทอลิก เข้ามาเผยแผ่ศาสนาในราชอาณาจักรได้อย่างเปิดเผย และทรงให้ความสะดวกในการสร้างโบสถ์ เช่น วัดสันเปาโลที่ลพบุรี และสถานพยาบาล ข้อสงสัยในการเปลี่ยนศาสนา
บาทหลวงฝรั่งเศส มีความพยายามอย่างยิ่งที่จะให้พระองค์เปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ โดยเฉพาะผ่านการชักจูงของคอนสแตนตินฟาลคอน แต่ตามหลักฐานพระองค์เคยตรัสปฏิเสธอย่างชัดเจน โดยให้เหตุผลว่า พระองค์ไม่มีพระราชประสงค์จะเปลี่ยนศาสนาที่มีมาถึง สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ปี เพราะเป็นศาสนาที่ทรงได้รับและนับถือ อย่างไรก็ตามพระองค์ทรงสนพระทัยในคำสอนของคริสตศาสนา และทรงอนุญาตให้มีการถวายกางเขน เพื่อไว้เคารพบูชาเป็นการส่วนพระองค์ ซึ่งเป็นชนวนให้ขุนนางไทยเดิม เกิดความหวาดระแวงอย่างยิ่ง เก้า บทบาทของพระเพทราชาและจุดจบของฟาลคอน พระเพทราชา ต่อมาคือ ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์บ้านพลูหลวง เป็นบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นสหายที่เติบโตมาด้วยกัน และดื่มนมจากแม่นมคนเดียวกัน ความขัดแย้งกับฟาลคอน พระเพทราชาเป็นผู้นำของกลุ่มขุนนางไทยเดิม ที่ไม่พอใจต่ออำนาจของเจ้าพระยาวิชาเยน หรือคอนสแตนตินฟาลคอน ที่เป็นชาวต่างชาติ และมีอิทธิพลสูงมากเกินไป รวมถึงความพยายามของฟาลคอน ที่จะชักจูงให้สมเด็จพระนารายณ์ยอมรับอิทธิพลของฝรั่งเศส เช่นการขอให้ฝรั่งเศสส่งทหารเข้ามาประจำการในป้อมที่บางกอกและเมืองมะริด การโค่นอำนาจ เมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงพระประชวรหนักในเดือนพฤษภาคม พศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด พระเพทราชาและหลวงสรศักดิ์หรือพระเจ้าเสือ ได้ฉวยโอกาสดำเนินการปฏิวัติสยาม พศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด กักบริเวณพระนารายณ์ทรงสั่งควบคุมสมเด็จพระนารายณ์ไว้ สำเร็จโทษคู่แข่ง สั่งจับกุมและสำเร็จโทษบุคคลสำคัญที่เป็นคู่แข่งทางการเมือง ได้แก่ พระปี โอรสบุญธรรม และคอนสแตนตินฟาลคอน ถูกประหารชีวิตด้วยการตัดศีรษะที่ทะเลชุบศร ลพบุรี ขับไล่ฝรั่งเศส หลังการยึดอำนาจ พระเพทราชาได้ดำเนินการปิดล้อมป้อมที่ทหารฝรั่งเศสประจำการอยู่ และเจรจาขับไล่ทหารฝรั่งเศสทั้งหมดออกจากอาณาจักร สิบ มรดกของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระมหากษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบเจ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยา และพระองค์สุดท้ายของราชวงศ์ปราสาททอง ยุคทอง รัชสมัยของพระองค์ถือเป็นยุคทองแห่งการทูต และวรรณคดีของอยุธยา ที่แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรือง และเปิดกว้างของอาณาจักร ลพบุรี ทรงสร้างมรดกทางสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมที่ลพบุรี ซึ่งปัจจุบันยังคงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญ การรำลึกถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเสด็จสวรรคต ได้รับการกำหนดให้เป็นวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
สิบเอ็ด การปราบดาภิเษกของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
การขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นั้น ไม่ได้เป็นไปตามการสืบราชสมบัติโดยปกติ แต่เป็นผลจากการยึดอำนาจภายในหรือรัฐประหาร ซึ่งเป็นเรื่องปกติในการเปลี่ยนรัชกาลของราชวงศ์ปราสาททอง การขึ้นครองราชย์ของพระเชษฐา หลังสมเด็จพระเจ้าปราสาททองสวรรคต เจ้าฟ้าชัย พระเชษฐาต่างพระมารดา ขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน สมเด็จพระนารายณ์ในขณะนั้นทรงร่วมมือกับพระศรีสุธรรมราชา พระปิตุลาอา ทำการรัฐประหารโค่นอำนาจเจ้าฟ้าชัยสำเร็จ โค่นอำนาจพระอา พระศรีสุธรรมราชาขึ้นครองราชย์ต่อ แต่ปกครองอย่างไม่เป็นธรรม และมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม สมเด็จพระนารายณ์จึงทรงร่วมมือกับพระสหายสนิท เช่น เจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็ก และพระเพทาราชา ยึดอำนาจจากพระศรีสุธรรมราชาอีกครั้ง สถาปนาตนเอง ในที่สุด สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ก็ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ รัชกาลที่ ยี่สิบเจ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยา ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สิบสอง บทบาทอันยิ่งใหญ่ของคณะราชทูต โกษาปาน พศ สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า การส่งคณะราชทูตนำโดย ออกพระวิสุทธสุนทรปาน หรือที่รู้จักกันในนามโกษาปาน ไปเจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ ณ ประเทศฝรั่งเศส ถือเป็นจุดสูงสุดทางการทูตของอยุธยา คณะราชทูตประกอบด้วย ออกพระวิสุทธสุนทรปาน เป็นราชทูต ออกหลวงกัลยาราชไมตรีเป็นอุปทูต และออกขุนศรีวิสารวาจาเป็นตรีทูต พร้อมผู้ติดตามรวมกว่า สี่สิบ คน การเข้าเฝ้า คณะราชทูตเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ ณ พระราชวังแวร์ซาย เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พศ สองพันสองร้อยยี่สิบหก ท่ามกลางสายตาของราชสำนักยุโรป ที่ประทับใจในเครื่องแต่งกายอันวิจิตรพิสดาร และท่าทีอันอ่อนน้อมถ่อมตนตามแบบสยาม ความสำเร็จทางการทูต ด้วยความสามารถของโกษาปานทำให้คณะทูตได้รับการยกย่องอย่างสูงจากชาวยุโรป และโกษาปานได้รับสมัญญาว่า ราชทูตลิ้นทอง การไปเยือนครั้งนี้ทำให้ภาพลักษณ์ของสยามเป็นที่ประจักษ์ในยุโรป และนำมาซึ่งการแลกเปลี่ยนสินค้าและวิทยาการมากมาย รวมถึงการสั่งซื้อสินค้าจำนวนมาก เช่น กระจก สี่พันสองร้อยหกสิบสี่ บาน และปืนใหญ่ฝรั่งเศส หนึ่งร้อยหกสิบ กระบอก สิบสาม เจ้าแม่วัดดุสิต สตรีผู้มีบทบาท เจ้าแม่วัดดุสิต นามเดิม บัว เป็นสตรีผู้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระนมเอก ท่านเป็นพระนมเอกของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระองค์จึงทรงเคารพ และเรียกท่านว่าแม่เช่นเดียวกับพระราชมารดา มารดาของขุนนางสำคัญ ท่านเป็นมารดาของขุนนางผู้ใหญ่สองท่าน ที่เป็นพระสหายสนิท และได้รับการไว้วางพระฤทัยสูงสุดจากสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้แก่ เจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็ก พี่ชาย และเจ้าพระยาโกษาธิบดีปาน น้องชาย หรือราชทูตลิ้นทอง ความสำคัญ การที่พระนมเอกมีบทบาทใกล้ชิดกษัตริย์เช่นนี้ทำให้บุตรชายของท่านมีอำนาจ และอิทธิพลในราชสำนักอย่างสูง ถือเป็นเครือข่ายอำนาจที่สำคัญ ในการสนับสนุนสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ตั้งแต่ช่วงชิงราชสมบัติแล้ว